I've been out of my head.
Hi my daisies, welcome back to JaiLamer Channel นะคะห่างหายไปนานมากๆเลยกับการถ่ายคลิป how to งานยุ่งมากๆ แล้วก็ไม่ได้มีเวลาที่จะมาถ่ายคลิปให้ดูเพราะว่าเข้าออฟฟิศทุกวันนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็เลยเข้าออฟฟิศช่วงบ่ายละกัน ช่วงเช้าเนี่ยก็เลยขอเวลามาถ่ายคลิปให้ทุกๆคนดูนะคะสำหรับ makeup look วันนี้นะคะ ตามชื่อคลิปเลยจะแต่งหน้าเป็น cooltone makeup นะคะ ช่วงนี้ makeup look นี้กำลังมามากๆ ได้เห็นว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาที่แต่งหน้า cooltone เขาจะทำเป็นผิวที่เป็น matte finish นะคะ ซึ่งตัวจ้ายเองที่ทุกคนรู้เนาะจ้ายเป็นคนที่ชอบแต่งหน้าที่เป็นผิวแบบ dewy วันนี้ก็เลยอยากที่จะมาแต่ง cooltonemakeup ที่เป็นผิวแบบฉ่ำๆผิว dewy แบบนี้ให้ทุกคนดูนะคะ การแต่งหน้าวันนี้นะคะ เป็นการขับผิวมากๆนะคะ แต่งเป็นโทนชมพูน้ำตาลม่วงเทาประมาณนี้นะคะ แล้วก็สีปากเราก็คือแบบแก้วมังกร <laughs> ลุคนี้คือแบบเกาหลีเกาใจมากๆ ก็ถ้าพร้อมแล้วไปแต่งหน้ากันเลยค่ะ ตอนนี้จ้ายก็ลงสกินแคร์อะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลงครีมกันแดดแล้วด้วยนะคะ ครีมกันแดดวันนี้อยากที่จะแนะนำตัวนี้มากๆนะคะ อันนี้เป็นของ Romand Zero Sunscreen SPF 50+ PA 4+ นะคะ เนื้อเขาว่ามันแบบบางเบามากๆ ไม่มีสีเกลี่ยง่ายมากๆนะคะ เนี่ยทุกคนแล้วคือพอมันเกลี่ยไปอ่ะ มันจะซึมเข้าไปกับผิวเลย แต่ว่ามันยังทิ้งความ glow นิดๆที่แบบจ้ายชอบมากๆ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่ชอบงานผิวที่มีความ glow นิดๆแบบ dewy หน่อยๆอ่ะจ้ายรู้สึกว่าทุกคนอาจจะต้องชอบตัวนี้มากแน่ๆเลย ลูกรักตัวใหม่เลยนะคะ อันนี้คือใช้ทุกวันแล้วคือชอบมากเนี่ย ทุกคนเห็นไหม ความ glow นี้คือได้มาจาก น้องคนนี้เลย ต่อมานะคะ งานผิวของเราจ้ายก็จะลงเป็น Laneige Neo Cushion ค่ะ นี่ทุกคนก็น่าจะเห็นอยู่บ่อยๆในคลิปจ้ายอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าจ้ายชอบมาก คือจ้ายชอบ finish ผิวของเขามาก เพราะรู้สึกว่ามันให้ความปกปิดที่แบบไม่ได้มากจนเกินไป แต่ว่าสำหรับใครที่ต้องการปกปิดเยอะๆเนี่ย มันก็สามารถที่จะ buildable ได้นะคะ แต่ว่าส่วนตัวจ้ายคือชอบ coverage ประมาณนี้มาก มันน่าจะแค่แบบ light to medium coverage นะคะจ้ายชอบงานผิวโปร่งๆแล้วเนี่ยไม่ได้ต้องการความปกปิดอะไรมากมายอ่ะคือตอบโจทย์มากๆ ของจองแซมมูนที่แบบคนชอบมากๆอะไรเงี้ยจ้ายยังไม่ได้มีโอกาสไปลองเลยเดี๋ยวคิดว่าจะต้องไปลองนะคะ พอมาทำช่องแต่งหน้าเนาะจะใช้แบบ cushion ตัวเดียวก็รู้สึกว่าแบบเดี๋ยวคนจะแบบแหมจะใช้ตัวอื่นหรออะไรเงี้ย แล้วก็วันนี้ผมจ้ายอาจจะแบบดูมันๆนิดนึงนะคะ ซึ่งใช่ค่ะผมมัน <laughs> ขี้เกียจสระเพราะว่าเดี๋ยวต้องออกไปหน้าไซต์อีกเดี๋ยวหัวก็เหงื่อออกอีกนะคะ ต่อมานะคะจ้ายก็จะใช้เป็นคอนซีลเลอร์ของ NARS Radiant Creamy Concealer นะคะ อันนี้เป็นสี Affogato เนาะคือคอนซีลเลอร์เนี่ยจ้ายต้องการความปกปิด ที่แบบดี แล้วก็ไม่เหนียวไม่หนักหน้านะคะ ซึ่งตัวเนี้ยตอบโจทย์มาก ปกปิดดีมาก เวลาที่เรา blend เขาอะค่ะ เขาก็คือละลายลงไปในผิวเราแบบง่ายมาก โดยที่ยังให้ coverage ที่แบบสูงมากๆ ต่อมานะคะจ้ายก็จะมาลงแก้มเป็นของ Rare Beauty Soft Pinch Liquid Blush นะคะ สี Hope จ้ายก็จะลงบริเวณโหนกแก้มนะคะ แต่ว่าเอียงมาทางหน้าแก้มนิดหนึ่งนะคะ ก็ใช้นิ้วเราเนี่ย blend ได้เลย ให้ความ glow ที่แบบน่ารักมากดูสีดี ก็ประมาณนี้นะคะ ก็จะได้แก้มที่ดูเต็มดูน่ารักมากขึ้นนะคะ ลงแป้งนะคะใช้ Laura Mercier Translucent Setting Powder ค่ะ ลงบริเวณใต้ตานะคะ เวลาลงแป้งนะคะ อย่าถูนะทุกคนให้ลงเป็นแบบกดกดกดลงไปใจเย็นๆนะคะ มันจะได้ coverage ที่สูงกว่า แล้วก็แป้งมันจะติดผิวเรามากกว่าแน่นกว่าเนาะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาแบบใต้ตาชอบเลอะมาสคาร่าไหลอะไรเงี้ยจ้ายแนะนำให้ใช้วิธีอย่างนี้เลย ค่อยๆ กดลงไป เพราะว่าแป้งเนี่ยเป็นเนื้อแห้งกับผิวเราที่แบบมีทั้งรองพื้นแล้วก็ลงครีมอะไรไปเมื่อกี้มันก็จะมีความเหนียวนะคะ ก็ให้ของแห้งกับของเปียกเนี่ยเขาได้ทำการแบบ sink in อย่างเงี้ยนึกออกไหม เสร็จแล้วก็รอให้เขาเซตตัวนิดนึงนะคะ แล้วก็ในส่วนของแบบแป้งที่มันยังตกค้างอยู่เนี่ย เราก็ค่อยๆปัดออกเบาๆ ต่อมานะคะเราจะมาลงตากัน วันนี้ palette ที่จ้ายจะใช้นะคะ เป็นของ Romand Better Than Palette เป็นสี 04 Dusty Fog Garden กับ 05 Shade and Shadow Garden นะคะ ก่อนอื่นนะคะเราจะลงตัวสี base ก่อนจ้ายจะลงเป็นสีนี้นะคะ จะเป็นสีชมพูติดเทานิดหนึ่งจ้ายก็จะเน้นหางตานะคะ ให้ปัดยาวมานิดนึง มันจะช่วย elevate ให้ตาเราเนี่ยมันดูยาวขึ้นนะคะ แล้วจ้ายก็จะใช้สีเดิมนะคะ ลงบริเวณใต้ตาล่างด้วย จากนั้นนะคะจ้ายก็จะมาลงสีนี้ อันนี้มันจะออกเป็นสีแบบม่วงๆเทาๆนะคะจ้ายจะลงบริเวณกลางตาไปจนถึงหางตานะคะ อันนี้มันจะ create แบบ transition สีที่แบบดูแปลกตาดี มีความชมพู มีความเทาๆม่วงๆนะคะ ก็ค่อยๆลงนะคะ เพื่อให้มันดูแบบสีมันค่อยๆแบบ transition ไป จากนั้นนะคะจ้ายจะใช้สีจาก palette 05 นะคะ เป็นสีน้ำตาลอันนี้ มันจะเป็นสีน้ำตาลเข้มที่ติดชมพูนิดนึงจ้ายจะเอามาลงบริเวณหางตานะคะ แล้วก็ค่อยๆ blend ออก แล้วก็ถ้าใครนะคะที่อยากจะเพิ่มมิติให้ตาอีกเนี่ย ก็สามารถที่จะใช้สีที่มันออกสีเทาๆ อมม่วงนิดๆนะคะ มาลงบริเวณใต้ตาล่างค่ะ แต่ว่าลงให้ชิดกับโคนขนตามากที่สุดนะคะโอเค ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้จ้ายจะแต่งตาให้ matte จะไม่ใส่พวกแบบ glitter อะไรทั้งนั้นเนาะ จากนั้นก็มากรีดอายไลเนอร์นะคะจ้ายใช้เป็น Clio Sharp So Simple Waterproof Pencil Liner ค่ะ อันนี้เป็นสี 02 นะคะ Brown จะรู้สึกว่าการแต่งหน้า cooltone แล้วก็กรีดอายไลเนอร์ที่เป็นสีน้ำตาลด้วยเนี่ย คือแบบสวยมาก มันจะเป็นความอบอุ่นดูละมุนเบาๆนะคะ นี่นะคะ วันนี้จ้ายก็จะกรีดเป็นแค่ wing เล็กๆพอ เขียนคิ้ววันนี้นะคะจ้ายก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลที่มันติดเทานะคะ มันจะได้ดูออกมาเป็นโทนเดียวกันเนาะ Han All Shape Brown นะคะ อันนี้เป็นสี W1 Gentle Brown ปัดคิ้วให้เรียบร้อย จ้ายจะปัดแบบมือเบามากๆนะคะ แค่ให้คิ้วเราเนี่ยมันดูเต็มขึ้น แต่ว่าเราไม่ได้ต้องการคิ้วที่ดูหนาหรือว่าดูหนักจนเกินไป ด้วยความที่ลุควันนี้จ้ายต้องการให้ผิวมันดูนัวๆฉ่ำๆนะคะ เพราะฉะนั้นงานคิ้วเราเนี่ยเอาให้มันดูเป็นธรรมชาติแค่ให้ดูเป็นทรงมากขึ้นก็พอ การ shading ก็ตามชื่อ shading เลย มันคือการเติมเงาให้กับใบหน้าเรานะคะ ซึ่งเงาอ่ะทุกคนอ่ะดูเงาตรงข้างๆจมูกจ้ายเงาของคนเราเนี่ยมันก็ suppose ที่จะเป็นสีเทานะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรา shading หน้าด้วยโทนที่มันเป็นโทนเทาเนี่ย มันจะได้ลุคที่ดูเป็นธรรมชาติมากกว่า ฉะนั้นนะคะจ้ายจะใช้สีน้ำตาลเทานะคะ จาก Better Than Palette 404 ขอออกเยอะๆนิดนึง เพราะว่าสีของเขาเนี่ยมันจะชัดกว่าแบบ shading contour ทั่วไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ เบาๆพอเน้นธรรมชาติ <laughs> แล้วก็จะมาปัดมาสคาร่านะคะ วันนี้ใช้เป็นของ Mute Long Curling Mascara นะคะ สีเบอร์ 01 Black วันนี้จะไม่ดัดขนตานะคะ เพราะว่าจ้ายลิฟขนตามาอยู่แล้ว ต่อมานะคะจ้ายก็จะมาลงสีปากเนาะ วันนี้จ้ายจะใช้เป็น Banila Co Rosy Red Filter RD05 นะคะ เขาจะเป็นสีชมพูที่ชัดมาก แต่ว่าจะเป็น cooltone นะคะ ด้วยความที่สีเขาค่อนข้างที่จะชัดเลยนะคะจ้ายก็จะลงแค่บริเวณกลางปาก แล้วก็ค่อยๆ blend ออกมาให้เต็มปาก มันก็จะทำการไล่ gradient เบาๆนะคะ ซึ่งเอาจริงๆ แค่นี้ก็คือสวยแล้วนะ แต่ว่าจ้ายจะเติมทับข้างบนนะคะ ให้มันออกแบบ dewy หน่อยๆ อันนี้จะเป็นของ Romand นะคะ Dewy Full Water Tint สีเบอร์ 08 Berry Divine ตัวนี้เขาจะออกเป็นสีชมพูอมม่วงนะคะ สี feel แบบแก้วมังกรนะคะจ้ายก็จะลงบริเวณกลางปากนะคะ แล้วก็ค่อยๆ blend น้องออกมา ต่อมาก็จบ step สุดท้ายด้วย step ที่ชอบที่สุดนะคะ ก็คือการลงไฮไลท์ อันนี้ใช้เป็นของ Romand นะคะ มี undertone สีชมพูนะคะ มันจะได้ไปกับลุคที่เราแต่งวันนี้ โอเคค่ะ เมคอัพวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
I've been out of my head.
ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับ cooltone makeup look วันนี้หวังว่าทุกๆคนเนี่ยจะชอบกันนะคะจะรู้สึกว่าเป็นลุคเมคอัพที่แต่งได้ง่าย แล้วก็สามารถแต่งได้ทุกวันนะคะ ไม่ว่าจะสีผิวโทนไหนเนี่ยก็สามารถเอาไปลองแต่งกันได้เนาะแล้วก็ถ้าชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ให้จ้ายด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบาย